ไข่จ้าไข่สองฟองหนึ่งรูบ้านจ้าไข่ ขายไข่กันวันนี้ ขายไข่ขายไข่ ซื้อไข่แถมคนขายนะคะ
ปลาสเตอร์เจียนจ้าปลาสเตอร์เจียน ดูกันก่อนเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ สดใหม่ๆจับมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนดูกันก่อนเลือกกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ
ตาย ปลาสเตอร์เจียนเหรอ หืม มาจากไหนนะ
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เมดิเตอร์เรเนียนตายเทอรีชัดๆหืมปลาสเตอร์เจียนหรือปลาสลิดที่ ที่ไว้ปากแห้งห่างๆเนี่ย ของอย่างนี้ไม่มีคุณภาพเอามาขายคนอื่นเนี่ยถ้าจะขายอ่ะนะ ไปตลาดนัดธรรมศาสตร์สิ
ใช่แหมของไม่มีคุณภาพอย่างหล่อนเนี่ยนะรวมทั้งคนขายแล้วก็ของเนี่ยไปขายที่อื่นไป ไม่อยากให้มันอยู่แขกข้างๆฉันหรอกนะ
นี่ ไม่ทราบว่าฉันนี่นะไปเหยียบหางพวกหล่อนเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบยะ ถึงได้เห่าได้หอนกันอยู่อย่างเงี้ยน่ารำคาญจริงเลย
เขาว่าแค่คนเดียว
อะไรมานี่เลยอยู่คนละข้างเดียวกัน นี่นางนี่วอนซะแล้วอยากโดนตบแล้วใช่ไหมไปจับมันสิ
ขอโทษนะพวกท่าน เผอิญว่าเราสองคนหลงทางมา ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินเลย อยากจะขอความเมตตาจากท่าน พอที่จะแบ่งข้าวแบ่งอาหารให้เราบ้างจะได้ไหม
แหมอยากได้ของฟรี <laughs> แถวนี้ไม่มีหรอกค่ะ
อะไร
เขาก็หน้าตาดีนะให้เขาหน่อยก็ได้ก็ดีนะ
แหม ของฟรีแต่ข้าวไม่ได้หรอกนะ ต้องเอาคนขายไปด้วย
ถ้าจะกินเออของฟรีอ่ะก็ก็ไม่มีหรอกนะถ้าจะหาก็ไปหาที่อื่นไป มาเด็กตัว ไม่พกเงินมากลับบ้านไปเลยไป
ใช่ ที่เนี่ยเขาขายของกันที่เอาฟรี
หน้าตาไม่ดีแล้วยังใจร้ายอีก
คิดว่าหล่อเหรอ
อีข้างๆน่ะสวยตายล่ะแม่ แม่เอ้ยเดี๋ยวจะแหลงใต้ใส่ซะเลย
สามเนาะว่าไม่
ใช่
แบ่งข้าวแบ่งอาหารให้เราบ้างจะได้ไหม ข้าหิวเหลือเกิน
ได้สิจ๊ะ แต่เอ๊ะ ข้าว่า ท่านโกหกข้าแน่ๆเลยอ่ะ ข้าว่า ท่านคือเจ้าหญิง anastasia ใช่ไหม
คงจำคนผิดแล้วล่ะ เออข้าไม่ใช่อ่ะ
ไม่อ่ะ เพราะว่าข้าจำไม่ผิดนะ คือเมื่อสองสามวันก่อนอ่ะข้าเพิ่งอ่านข่าวมา เขาบอกว่า มีออกพวกทหารเนี่ยพบศพของซาซาลีนาแต่ไม่พบศพของเจ้าหญิง anastasia ก็หมายความว่าเจ้าหญิง anastasia ยังมีชีวิตอยู่ ท่านนั่นแหละคือเจ้าหญิง anastasia
นี่เจ้า เจ้าไม่ควรที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหญิงได้ ข้าขอร้อง
ก็ได้ข้าไม่บอกใครก็ได้ อืมงั้นเอาอย่างนี้ละกัน ไปค้างที่บ้านข้าก่อนก็ได้ มันก็อาจจะไม่ใหญ่โตอะไรมากหรอกนะ แต่ก็คงพออยู่ได้แหละ มามาตามข้ามาละกัน ของนี่ไม่ต้องคงต้องขายมันละ เก็บไปให้หมดเลย
วันนี้เซ็งเนาะขายไม่ได้ก็ยังมีคนมาเอาของฟรีอีกหล่ออย่างเดียวไม่พอหน้าตาก็แบบเนาะ
ใช่ เนี่ยทำไมเนาะคนเราชอบมาเอาของฟรี ก็รู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่ แหมเอ้ย
กินของฟรีแล้วไปกินแต่โผล่ดีว่าประมาณของ
ใช่
ก็เป็นผืนแหละสงสัยเราไปกินน้ำน้ำชุบแม่ยาวเลยในบ้าน
ใช่
สงสัยเราไปกินกับใบนะ
ใช่
แล้วได้แล้วไอ้
เอาเนอะ
เจ้าหญิงของข้า ท่านจะทำอย่างไรต่อไป ในเมื่อรัสปูติน่ายึดครองทหารและราชบัลลังก์ไว้ได้หมดแล้ว
อืม ข้าก็จะลองเขียนจดหมาย กลับไปหาที่ประเทศสยาม เพราะว่าท่านลุงอีวานของข้าก็อพยพอยู่ที่ประเทศสยาม ข้าจะนำเรื่องราวทั้งหมด ไปฟ้องศาลที่ประเทศสยาม เพื่อหวังว่าศาลนั้นจะสามารถประกาศข้าต่อหน้าสาธารณชนได้ว่า ข้าคือเจ้าหญิง anastasia
ในเมื่อท่านลุงของเจ้าหญิงอยู่ประเทศสยาม แล้วข้าจะทำอย่างไรได้ ในเมื่อตอนนี้เงินสักรูเบิลข้าก็ยังไม่มีติดตัวเลย
ข้าก็จะลองเขียนจดหมายไปหาท่านลุงอีวานไง ท่านลุงอีวานจะได้รู้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่
เป็นความคิดที่ดีเจ้าหญิง
อ่า องค์หญิงเพคะ หม่อมฉันอ่านำอาหารมาถวายเพคะ
นาเดียไม่ต้องพูดคำราชศัพท์กับท่านกับข้าก็ได้ อยู่นอกวังแล้วพูดธรรมดากับข้าก็ได้ข้าไม่ว่าหรอก
ขอพระทัยเพคะองค์หญิง คือเมื่อกี้หม่อมฉันยินองค์หญิงพูดว่าจะไปประเทศสยามเหรอเพคะ
ใช่
คืออ่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยจะมีพ่อค้าเรือชาวสิงคโปร์มาเทียบที่ฝั่งท่าเรือบอลติก ลองไปกับเขาดูไหมเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยจะลองถามให้ท่าเรือนี้อยู่ไม่ไกลหรอกเพคะ อยู่ใกล้ๆนี้เองเพคะ
ดิมิทรีสวรรค์ทรงโปรดเราแล้ว นาเดีย เราขอบใจเจ้ามากนะ ถ้าไม่มีเจ้า เราสองคนก็คงไม่มีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้
ไม่เป็นไรเพคะองค์หญิง งั้นหม่อมฉันขอตัวนะเพคะ องค์หญิงพักผ่อนก่อนเถอะเพคะ
ดิมิทรี เจ้าคิดว่าเราจะมีโอกาสได้มายืนบนผืนแผ่นดินรัสเซียนี้อีกหรือไม่
เจ้าหญิงของข้า ข้าเชื่อว่าท่านจะต้องทำได้ เพราะว่าข้าดิมิทรีคนนี้จะอยู่เคียงข้างท่านเสมอและตลอดไป